เผยข้อมูล Qualcomm อาจเปิดตัวชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite รุ่นใหม่ช่วงกลางปีหน้า ช่วงปลายปีที่ผ่านมาทาง Qualcomm ได้เปิดตัวชิปรุ่นใหม่ของแบรนด์อย่าง Snapdragon 8 Elite ล่าสุดก็ได้มีข่าวลือว่าชิปเรือธงรุ่นใหม่ก็อาจจะเปิดตัวในช่วงกลางปี ซึ่งทิ้งเวลาจากรุ่นปัจจุบันไม่ถึงปีเลยครับ โดยจอมแม่นชื่อดังอย่าง Digital Station ได้ออกมาเผยข่าวลือนี้ ซึ่งในรุ่นใหม่จะมาในโมเดลรุ่น SM8850 โดยการพัฒนาอยู่ในช่วงขั้นสูงแล้วเรียบร้อยครับ และก็มีลุ้นเปิดตัวเร็ว เพื่อให้เรือธงฝั่ง Android ได้ใช้งานกันทันทีครับ ทั้งนี้การใช้งานของชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite รุ่นใหม่ จะใช้เทคโนโลยีการผลิตจาก TSMC บนกระบวนการ 3 นาโนเมตร แบบ NTP และมีการพัฒนาเรื่องของ GPU ให้สูงขึ้นอย่างมากด้วยครับ ถ้าข่าวลือที่ว่านี้เป็นจริง ก็อาจจะทำให้เรือธงฝั่ง Android ได้ใช้งานกันหลังจากนั้นไม่นาน โดยเราน่าจะได้เห็นกันในช่วงเดือนตุลาคมปีหน้าเลยครับ